เป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นที่แฟนคลับหลายคนรอคอยมานาน และในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เมื่อบอสบิ๊กหรือที่รู้จักกันดีในชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ภาพคู่ลูกๆผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมข้อความที่สะท้อนถึงความดีใจแบบสุดๆว่า ขอบคุณป้าแอนจ้า พี่เลี้ยงเด็กที่รับสายโทรศัพท์ คือวันนี้เลยได้มารับเด็กๆแบบฉับพลันไปทานข้าว แม้จะเป็นการพบกันเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความหมายและอารมณ์ล้นปรี่ ทั้งฝั่งพ่อที่เฝ้ารอ ทั้งฝั่งลูกที่โผล่เข้ากอดอย่างไม่ลังเล และแน่นอน แฟนคลับที่ตามเชียร์มานาน ต่างก็พากันส่งกำลังใจแบบถล่มโซเชียล หลายคนคอมเมนต์ด้วยความตื้นตัน เช่น เป็นภาพอันอบอุ่นมากค่ะ ทำให้รู้สึกมีความสุขด้วยเลยจ้า อ่านมื้อนี้ต้องเป็นมื้อที่วิเศษสุดๆอีกวันค่ะบอส love love เด้อค่ะ เย่เย่ดีใจด้วยครับ แต่ในขณะเดียวกัน หลายคนก็สะท้อนความเห็นใจว่ากว่าพ่อจะได้เจอลูกในแต่ละครั้งนั้นไม่ง่ายเลย ต้องผ่านแรงกดดันจากโซเชียลอย่างต่อเนื่อง บางคนแสดงความรู้สึกว่า สงสารเด็กน้อย กว่าพ่อจะได้เจอทีแสนลำบาก ต้องให้โซเชียลกดดันตลอดหรือไง เด็กๆอยู่กับพ่อเขาก็จะประมาณนี้ แบบมีความสุขมากๆ สายเลือดมันต้องเข้มข้นกว่า และที่สร้างความฟินต่อเนื่องก็คือ คลิปวิดีโอที่บอสบิ๊กโพสต์ตามมา เป็นภาพน่ารักน่ารักของพ่อลูกที่กำลังหยอกล้อ เล่นกันอย่างอบอุ่น เสียงหัวเราะของเด็กๆ และสายตาที่พ่อมองลูก บ่งบอกถึงความคิดถึงที่อัดแน่นมาตลอดหลายวันที่ไม่ได้พบกัน แฟนคลับจำนวนไม่น้อยถึงกับบอกว่า น้ำตาซึมกับภาพที่เห็น เพราะนี่คืออีกหนึ่งก้าวเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่ได้ขออะไรนอกจากได้ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงกับลูกๆของตัวเอง หลังภาพนี้เผยแพร่ออกไป เพจดังหลายเพจต่างหยิบยกไปแชร์ต่อ พร้อมตั้งคำถามชวนคิดถึงสิทธิของพ่อแม่ในการดูแลบุตรร่วมกัน และกระแสทีมบอสบิ๊กก็กลับมาอีกครั้งอย่างร้อนแรง มีการพูดถึงบทบาทของพี่เลี้ยงเด็กป้าแอน ที่กลายเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้การพบกันครั้งนี้เกิดขึ้น แฟนๆ หลายคนต่างกล่าว ขอบคุณผ่านแคปชั่น ขอบคุณป้าแอนจ้า ดีใจกับบอสบิ๊กด้วยนะคะ ได้เจอสองเต้าแล้ว แม้จะยังมีเรื่องราวอีกมากที่ต้องเคลียร์กันในเบื้องหลัง แต่วันนี้เราได้เห็นภาพของพ่อและลูกที่หัวเราะไปด้วยกันอีกครั้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและเสียงรอบข้าง บางครั้งแค่หนึ่งภาพหนึ่งช่วงเวลาก็สามารถปลุกพลังความรักให้ชัดเจนขึ้นอีกครั้ง จากภาพนี้อาจไม่มีคำบรรยายใด ๆ ที่สวยงามไปกว่ารอยยิ้มของพ่อกับลูกอีกแล้ว และสำหรับแฟนคลับที่ตามเชียร์บอสบิ๊กมาตลอด วันนี้คือวันที่หัวใจของคุณได้รับรางวัลแห่งความหวังอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมครับ
ค่ะ เออ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เออป้าขาข่อยไล่เบิดแล้วพี่น้อง ใครมาหยิกพ่อนี่ ฮะ
ต้องไปข้างบนก่อน
ใครนะ โตเกียวรักใคร รัก รัก